สาวสีบัวทองอะครับ นามสกุลครับ โอเคครับ
<chuckles>
คุณพัทราทิพย์ครับ พัทราทิพย์ คุณมาลีครับ คุณมาลีวงสุวรรณครับ
ท่านผอ.มือเบามากครับ
วันนี้มาทำอะไรคุณเก่งมาทำอะไร
ก็ มาฉีดวัคซีนเข็ม4ครับ
กระตุ้นเข็ม4นะของอะไรยี่ห้ออะไรเนี่ย
ของโมเดอร์นาครับ
เข้ามาในบรรยากาศของพื้นที่รพ.ท่าช้างแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก
ครับ
สะดวกรวดเร็วครับ
เจ้าหน้าที่ล่ะ
เจ้าหน้าที่บริการดีมากครับ
อ๋อบริการดีมากตั้งแต่หน่วยงานแรกถึงจนถึงฉีดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
มียันสิ้นเดือนกุมภาเนี้ยโมเดอร์นาไฟเซอร์ ใช่ไหม
มันหมดแค่28นี่ไง
28 กุมภานี่นะก็เชิญชวนกันนะครับ
ใช่ครับ
พ่อแม่พี่น้อง
ก็ครับถ้าเกิดใครฉีดแล้วเข็ม1เข็ม2ก็อยากให้มาฉีดต่อ เข็ม 3เข็ม4เลยครับ
อืม โอเคนะประทับใจที่โรงพยาบาลท่าช้างด้วยใช่ไหม
ครับผม
โอเค
บริการดีมากครับ
อ่ะ
อ๋อผมจิตอาสาครับมาช่วยเดินเอกสารแล้วก็ดูคนไข้ครับ
อ่า
แล้วคนที่ไข้พิการอะไรไม่ได้ผมก็เข็นรถไปส่งให้ครับแล้วก็มารอประกาศคนรับบัตรเอกสารครับ
เรามา อ่า
การฉีดวัคซีนคือใบรับรองแพทย์ และใบนัดหมอนัดที่ฉีดเข็ม2ครับมาวันที่เท่าไหร่ครับ
อ่า
คือถ้าผมจะมาช่วยโรงพยาบาลตลอดครับเป็นจิตอาสา
จิตอาสาเราไม่ได้เป็นอสมใช่ไหม
ผมไม่ได้เป็นอสครับมาด้วยใจครับ
ไม่แน่ใจ
เขาถามว่าได้เงินไหมบางคนก็บอกผมไม่ได้เขานึกว่าผมได้ผมไม่ได้ผมมาด้วยใจโดยตรงครับ
อ๋อเขา เราทำมากี่ปีแล้วจิตอาสาเนี่ย
ทำมาหลายปีแล้วครับตั้งแต่ ผมอายุ25-26ครับคือผมไม่ได้อยู่ที่เดียวครับ แต่บ้านผมอยู่ท่าช้างแต่ผมบางซื่อผมก็ไปช่วย
อืม
ลพบุรีก็ไปเขตใกล้เคียงนะครับไปหมดครับที่เขาต้องการตัวก็เลยไปช่วยครับ
อ๋อเราเป็นจิตอาสาช่วยทุกโรงพยาบาลเลย
ครับไปหมดครับแล้วตัวเองก็ทำเรื่องโควิดอะไรผมก็ตรวจนะครับ
อืม
ATK ผมก็มีใบตรวจบ่อยครับเพราะผมทำงานเกี่ยวกับ
อืม
รถสูบส้วมครับสูบตะกอนอะไรอย่างเนี้ยครับ
อืม อ
วันืไหนไม่ได้ไปผมก็จะมาโรงพยาบาลครับ
ม อืมแล้วทางบ้านนะ
จะมาช่วยเขาครับ
ทางบ้านก็แสดงความยินดีให้มาด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
พ่อกับแม่ยิ่งถ้าผมอยู่บ้านพ่อกับแม่ยิ่งบอกชงไปช่วยโรงพยาบาลเถอะเราได้บุญ
อืมเราเชิญชวนให้ฉีดวัคซีนหน่อยอะ
ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนกันโควิดนะครับผมอยากให้มาฉีดครับและตอนนี้ก็มีวัคซีนสำหรับเด็กอายุ5ขวบถึง11ขวบนะครับเป็นฝาส้มนะครับ เด็กพวกนี้ก็คือต้านทานได้นะครับผมอยากให้มาฉีดกันคุ้มกันดีกว่าครับ
ที่โรงพยาบาลท่าช้างก็ได้ใช่ไหม
ที่โรงพยาบาลท่าช้างครับแต่ที่โรงพยาบาลท่าช้างอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนี่ครับ เป็นโรงพยาบาลที่รับรองทุกอย่างเลยครับ
อืม
ที่ไหนมารับหมดครับ
อืมโอเค
ขอบคุณมากครับ
เข็ม3ฉีดอะไรมา
โมเดอร์นา
โมเดอร์นาอ๋อเป็นไงฝีมือหมอการฉีดเป็นไงมั่งหมอฉีดเป็นไงมั่ง เบาไหม เบา <laughs> โอเคผอ.เลยใช่ไหมเนี่ยคนเนี้ย
เราจะมารักษาที่เขาตลอด ไม่รู้อ่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงมั่ง
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยนะเข็มไหนแล้ว
เข็ม3ค่ะ
เข็มกระตุ้นนะ
ค่ะ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ศรีบัวทองค่ะ
สีบัวทองเขตติดต่อกันนี่หรือวะ
ใช่ค่ะ
โอเค
อำเภอแสวง
อ้าวคุยกันหน่อยเร็วคุยกันหน่อย เป็นไงบ้างการฉีด
ไม่เป็นไร
เบาไหมมือ
เบา
เข็มไหนแล้วครับ
เข็ม3
เข็มครับเชิญชวนให้มาฉีดกันหน่อยอ่ะ
ก็ชวนทุกคนมาฉีดเข็ม3ที่หมอธนาฉีดเบามาก
ยันสิ้นเดือนนี้นะ มีกำหนดอยู่โอเค
การลงทะเบียน 11 โมงครึ่งครับ แต่วันจันทร์กับวันศุกร์เนี่ยคือ จะเยอะครับ เดือนนี้ทั้งเดือนครับถึงวันที่ 28 ครับ คือฉีดทุกวันครับยกเว้นวันหยุดราชการครับ
ฉีดยาเสร็จแล้วจะไปรอวัด
คิวที่66ค่ะ คิวที่66ค่ะ
ให้แรงเป็นไงบ้าง
ตั้งใจฉีดอะไรคะคุณยาย